ที่มนเอาให้แม่มนบ่เคยให้แม่จักเถื่อเงินก้อนนะมนก็เพิ่งสิได้ให้นี่แหละ
อืม ครับเออ เอาบอกพี่น้องเด้อว่าอย่าด่ามาเด้ออันนี้เป็นความรักความให้ของลูกให้แม่ พี่น้องอย่าสมองว่าเฮาหัวลำหัวรวยบ่แม่น
อันนี้เงินสามหมื่นสาม
อันนี้เป็นเงินที่ให้ด้วยด้วย
นับให้เบิ่งเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ลูกให้แม่เนาะแม่เนาะ ครับ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามหนึ่งสามสองสามสาม
อืมครับ
สามหมื่นสามสามพันนี่ให้ค่ารถ
ครับ อืมว่ายังไงบ่ให้เพิ่นบินเงินสามหมื่นนะพี่น้อง
สามพันนี่ให้ค่ารถกับน้องลุงน้องลุงก็ต้องซื้อตัวต่างหาก
อืม เออครับผมเพราะว่า
อันนี้ให้เงินก้อนนี่ กับมันบ่ใหญ่ก้อนบ่ใหญ่แต่สำหรับมนมันก้อนใหญ่ใหญ่
เออ
เออ
แม่น
สำหรับมนนั่น มนบ่เคยได้ให้แม่จักเทื่อกูเทื่อก็ให้เทื่อละพันสองพัน
อืม
บัดนี้เพิ่นมาอยู่แล้วก็ คิดแล้วต้นเล่าล่ะให้เล่าเราอยากได้ยังให้เราไปซื้อเราอยากได้ทองอ่ะเราซื้อทองได้อีกดอกบาทหนึ่งบาทเคิงพุละ
เออ อืม เป็นเป็นความรักจากทางสายเลือดความผูกพันของแม่กับลูกครับผม
จ้า เอาเก็บดีๆเด้อแม่เด้อเดินทางปลอดภัย
เอา
โอ้ยลูกเอ้ยสมมาจะให้แม่ร้องเวลาเถอะเจ้าสิมีสำไดลูกให้แม่ทำคารถกับยาดอก
อืม
ให้
อืม
ยา
ละ
เอาอย่างดอก
เคยให้
ก็เคยให้
นี่คือเงินลูกเคยให้ไม่เท่า
ยังให้ร้องให้ลาย
สิบปีหัวก็ให้ครับพี่น้อง
นี่คือเงินลูกเคยพี่น้องให้ไม่เท่า
แต่ก็ให้ไปจิไปแจกมาตลอดเนาะแม่เนาะแต่ละเดือนให้ตลอด
ให้ตลอดกับลูกเคยก็ให้เป็นก้อน
เออทุกเทื่อก็ให้อยู่เดือนละสองพันสามพันมันก็เลี้ยงแม่อยู่ตลอด
เออแต่ แอน ครับผมแต่เอาบริทายเนาะแม่เนาะ
มาแม่เอา เก็บดีๆเด้อเจ้า
โอ้
อืม
เก็บ
ยเขามาขอบใจนะลูกเด้อจ้าเด้อ
เออ
ให้เลยพี่น้องเอ้ย
เออมันสู้กันได้นะ
เห็นบ่พี่น้อง
ให้ดีใจ
เห็นบ่พี่น้องบ่เพียรกันสิให้น้ำมือกันแล้วครับ
มันดีใจ
เห็นเออมันดีใจพี่น้อง
ขอบใจจ้าลูกเด้อจ้าหาเงินหาคำได้เด้อหน่อยเด้อตายลูก
นี่แต่เงิน
เห็นบ่พี่น้อง
เด้อ
เงินนี่
ไอ้หักให้
เออ
ให้แม่นี่ก็
แพงกันเด้อบ่เพชรเด้อ
ครับผม ครับแม่
บ่ป้าบ่ถิ่มกันยังให้เบิ่งกันแพงกันลูกเอ้ยเฮาก็
บอบอครับ บอครับ
โอ้
บ่มีไผ
ครับครับ
ยฉะนั้นจะได้เงินล้านให้นะแม่เนาะ
มันก็มีเจ้า
เอาเอาเอา
เงินสามหมื่นดีใจแท้
เออ
อันใดกับความรัก
ดีใจว่า
กันลูกเอ้ย
บ่เพชรให้แม่
อายุดีมีแห้งจ้าถูกมันขับมันสู้จ้า
ครับผม ครับก็เห็นบ่พี่น้องความรักโอ้ยบ่เพชรก็ให้น้ำมือกันนะครับเด้อ
เดี๋ยวมาถนาเอาเงินแสนเมื่อ
เออเอาเอาเออเอา
นี่เอาเงินสามหมื่นเมื่อ
ให้แม่รักษาสุขภาพเราเดี๋ยวเราเลี้ยงให้เราเรียบร้อยแล้วก็มาคือเอาครับผม
มกขอบใจหลายๆลูกเอ้ย
เงิน
ครับครับ
ให้ลูกอยู่ดีมี
ลูกเคยให้
เออครับผม
แห้ง หักแพงกันในเบิ่งให้แย่งกันลูกเอ้ยบ่อยป้าบ่อยถิ่ม
อืม ครับครับ ครับผม
ให้มันให้แกน้ำกันเด้
ครับ
อยังก็ได้ผัวเดียวเมียเดียวลูกเด้อ
ครับผมครับ นี่แหละพี่น้องเอ้ยความความรักเป็นให้เพื่อนเพื่อนก็ดีใจเนาะเพื่อนผู้เป็นแม่เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีเนาะแม่เนาะ
อ่ามันบ่เคยได้ให้
จ้า
ครับครับครับ
แม่มันก็ให้แม่
สวัสดีจ้า
ครับผมพอไหมคลิปหน้าพี่น้อง